สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY Channel อยากจะชวนเพื่อนๆมาแต่งหน้าเค้กง่ายๆสไตล์ PONGGY Channel ครับและยังสอนวิธีการแต่งขอบเค้กด้วยวิปครีมแบบง่ายๆที่มือใหม่ต้องลองทำครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนแรกเราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมกันก่อนครับวันนี้เราจะแต่งเค้กขนาดหนึ่งปอนด์ผมจะใช้วิปปิ้งครีมอยู่ที่ประมาณสามร้อยกรัมครับเป็นวิปปิ้งครีมแบบ non-dairy ที่มีความหวานอยู่แล้วครับจากนั้นผมก็จะเติมกลิ่นวานิลาลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาครับแล้วเราก็จะเปิดเครื่องตีด้วย speed กลางครับตีจนกว่าวิปปิ้งครีมของเราตั้งยอดครับก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ วิปครีมที่ได้ก็จะมีความเนียนนุ่มพร้อมที่จะนำไปแต่งเค้กแล้วครับก่อนที่เราจะไปเริ่มแต่งเค้กกันครับเดี๋ยวผมจะแบ่งวิปครีมสีขาวใส่ถุงบีบเอาไว้ครับสำหรับวิปครีมส่วนนี้ผมจะเอาไว้บีบดอกแต่งบนหน้าเค้กครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้แต่งเค้กในห้องแอร์ผมแนะนำให้นำวิปครีมไปแช่ในตู้เย็นเพื่อรอในการใช้งานครับส่วนวิปครีมส่วนที่เหลือผมก็จะนำมาผสมสีครับวันนี้เราจะใช้เป็นสีชมพูครับเพื่อนๆสามารถผสมสีอ่อนเข้มตามชอบได้เลยครับแต่ให้เริ่มจากอ่อนๆก่อนนะครับแล้วค่อยเติมทีละนิดครับแล้วเราก็เปิดเครื่องตีด้วย speed ต่ำสุดครับผสมสีให้พอเข้ากันเราจะใช้เวลาตีไม่นานครับและพักปาดขอบอ่างสักหนึ่งรอบครับเพราะอาจจะมีสีที่ยังไม่เข้ากันดีครับแล้วก็เปิดเครื่องตีตีต่อด้วย speed ต่ำครับสักประมาณ สิบห้า วิถึง ยี่สิบ วิครับเพราะถ้าเราตีนานจะทำให้วิปปิ้งครีมของเราแข็งเกินไปทำให้นำไปแต่งหน้าเค้กแล้วจะไม่เนียนเรียบครับและตอนนี้เราก็ผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่ถุงบีบกันครับ สำหรับวิปครีมส่วนนี้เราจะเอาไว้ปาดเค้กทั้งก้อนเลยครับ ต่อไปผมก็จะแบ่งวิปครีมไว้ส่วนหนึ่งประมาณนี้ครับใส่ในภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้ครับสำหรับส่วนนี้เราจะเตรียมเอาไว้เพื่อทำ dip วิปครีมแต่งขอบด้านข้างเค้กครับมาถึงขั้นตอนการประกอบร่างเค้กกันครับโดยเราจะบีบวิปครีมไว้ที่ฐานเค้กเพื่อเอาไว้ยึดเนื้อเค้กครับ แล้วนำเนื้อเค้กชิ้นแรกมาวางให้ได้กึ่งกลางครับแล้วบีบครีมลงบนเนื้อเค้กให้ทั่วทั้งชิ้นครับปริมาณขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆได้เลยครับจากนั้นก็ใช้สปาตูล่าปาดครีมให้พอเรียบครับ แล้วเราก็นำเนื้อเค้กชิ้นที่สองมาวางประกบให้เรียบร้อยแล้วผมก็จะใช้สปาตูล่าปาดเก็บขอบครีมด้านข้างให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะบีบครีมที่ขอบด้านข้างเค้กให้ทั่วทั้งก้อนครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนครับผมแนะนำเลยวิธีนี้ครับเป็นการปาดเค้กที่ง่ายที่สุดครับสำหรับตัวผมเองผมก็ถนัดวิธีนี้ครับพอเราบีบครีมที่ขอบด้านข้างเสร็จต่อไปเราก็มาบีบครีมที่ด้านหน้าเค้กต่อครับเพื่อนๆจะบีบตามในภาพหรือจะวนเป็นก้นหอยก็ได้ครับขึ้นอยู่กับความสะดวกครับ ต่อไปเราจะใช้สปาตูล่าปาดครีมบนหน้าเค้กให้เรียบครับ พอปาดหน้าเค้กเสร็จเรียบร้อยเราก็มาปาดขอบด้านข้างเค้กต่อครับ จากนั้นเราก็จะเก็บรายละเอียดด้วยการใช้ไพ่ปาดขอบด้านข้างเค้กให้เรียบครับ พอเราปาดขอบด้านข้างเสร็จเราก็ทำความสะอาดที่ฐานเค้กให้เรียบร้อยครับ จากนั้นผมก็จะใช้ไพ่มาปาดขอบหน้าเค้กให้เรียบครับ ในการเก็บขอบเค้กแบบนี้ครับ เพื่อนๆจะต้องทำความสะอาดไพ่ทุกครั้งที่มีการเก็บขอบเค้กครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการปาดเค้กของเราครับ ได้ออกมาเรียบเนียนสวยงามครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาแต่งขอบเค้กด้วยการดริปวิปครีมครับ โดยเราจะนำวิปครีมที่เราแบ่งเอาไว้ครับ แล้วเติมวิปปิ้งครีมที่เราไม่ได้ตีครับ เทลงไปพอประมาณครับ แล้วใช้ช้อนคนส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันครับ และถ้าอยากได้สีที่มีความเข้มขึ้นก็สามารถเติมสีลงไปได้ครับ เพื่อความเนียนของครีมผมจะใช้ตะกร้อมืออันเล็กครับ ค่อยๆคนส่วนผสมให้มีความเนียนขึ้นครับ คนด้วยความเบามือครับ เพราะถ้าเราคนแรงเกินไปจะทำให้ครีมของเรากลับมาเซ็ตตัวครับ เราจะต้องการครีมให้เหลวออกมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรานำวิปครีมไปเทใส่ในถุงบีบเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเรานำวิปครีมไปดริปที่ขอบด้านข้างเค้กกันครับ โดยเราจะตัดปลายถุงบีบให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ แล้วเราก็บีบวิปครีมลงบนขอบที่ด้านเค้กให้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เพื่อนๆสามารถเว้นระยะห่างในการไหลของวิปครีมตามที่เราชอบได้เลยครับ การไหลย้อยของวิปครีมขึ้นอยู่กับขั้นตอนการผสมครีมครับ ถ้าเราผสมข้นจนเกินไปครีมก็จะไม่ไหลลงมาครับ พอเราดริปขอบด้านข้างเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำวิปครีมสีขาวที่เราแบ่งไว้ตั้งแต่ตอนแรก ใส่หัวบีบ หนึ่ง เอ็ม บีบเป็นดอกแบบนี้ทั้งหมด แปด ดอกครับ ต่อไปผมก็จะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตสีชมพูรูปดอกไม้ครับ เป็นแผ่นช็อกโกแลตที่ผมทำเอง เพื่อนๆสามารถไปดูคลิปในช่องได้ครับ จากนั้นเราก็จะแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดครับ สุดท้ายผมก็จะโรยด้วยเม็ดมุกสีเงินครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแต่งหน้าเค้กง่ายๆสไตล์ PONGGY Channel ครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นแนวทางในการแต่งหน้าเค้กให้กับมือใหม่ทุกๆท่านครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่ Fanpage Facebook PONGGY Channel ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ